สวัสดีครับ อยู่กับผมต้น V Channel นะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมอ่า ใครชวนมาแป๊บนึงนะ ใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ เล่นปืน kar98 นะครับ วิธีการสับคาให้เร็วนะครับทำยังไงหลายๆคนอาจจะทำเป็นแล้วนะครับ ส่วนใครที่ยังสับไม่เป็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำนะครับ เพื่อนๆสำหรับคนไหนที่อยากจะเล่นคา นะครับ ให้ สับได้เร็วขึ้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ ให้เราเข้ามาที่โซนฟรีสไตล์นะครับ แล้วก็ ไปเลือกปืนคามานะครับ สองกระบอกเลยนะ เข้าไปที่ กล่อง ผมก็ไม่ได้เข้ามาโซนนี้นานแล้วนะครับ มันก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ แยกเป็นเซต อ่าก็ดูง่ายง่ายมากขึ้นนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอาของแต่งคาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Research ไปด้วย แล้วก็ เดี๋ยวขอเลือกกระทะไปด้วย อ่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 มีดดีกว่า เพื่อไปบังหลังหน่อยสักนิดหนึ่งนะ โอเค อ่าเอามีดแล้วก็ เลือกเอาของแต่งคาไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับของแต่งคา จากนั้นก็ เอาเท่าที่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัว ตัวโดบเนี่ยไปนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการ สับคานะครับ เพื่อนๆต้องมีปุ่มนะครับ ปุ่มสับปืนนะครับ ปุ่มสับปืน จะเลือกไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วนผม ส่วนผมเลือกไว้ข้างขวามือตรงเนี้ย นะครับ ข้างขวามือตรงเนี้ย ไม่ต้องเอาปุ่มใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆจะเอาไว้ฝั่งไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้สับกับตัวนี้นะครับ มันจะเร็ว มันจะเร็วกว่า แบบเราเปลี่ยนปืนนะครับ อ่ะ ให้เราจับปืนมาสองกระบอกสลับพร้อมกันนะครับ สองกระบอก กดสองครั้งนะครับ จากนั้นยิงแล้วก็สับ ยิงแล้วก็สับนะครับ ยิงแล้วก็สับแบบนี้นะครับ อ่า ยิงสับ ยิงสับอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เอาแบบช้าๆก่อนนะครับ ยิงแล้วก็สับ ยิงแล้วก็สับนะครับ ยิงแล้วก็สับ อ่า ซ้อมไปเรื่อยๆ อ่า เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือนั่งใส่กระสุนนะครับ มันจะทำให้รีโหลดได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ กดสองครั้งนะครับ สับปืนมาสองครั้งก่อน นะครับ จากนั้น เรายิงแล้วก็สับนะครับ ยิงแล้วก็สับอย่างนี้นะครับ ยิงสับ ยิงสับอย่างนี้นะครับ อ่า ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ พยายามวางเป้าให้ใกล้ตัวศัตรูมากที่สุดนะครับ คาเดี๋ยวมันจะล็อกเองอ่าเมื่อฝึกได้ที่แล้วก็ลองไปยิงคนจริงๆเลยครับ โอเคครับเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวลองลองยิงดูอ่ะสับปืนสองครั้งก่อนนะครับ อ่า วางเป้าให้ใกล้ที่สุดนะครับสับสับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อืม โดนรีเสิร์ชเงือหัวเลยโอ้โหตัวนี้อย่างคม ขาชาร์จเลยครับ อ่า เนี่ยพอถ้าเราวิ่งใส่กระสุนนะมันจะนานไหม เจอตัว ลองสับดูสับไปเรื่อยๆครับซ้อมซ้อมไว้ก่อน ผมอาจจะยังไม่แม่นสักเท่าไหร่ไม่ค่อยได้จับนานแล้ว หายไปไหนหมดนะ เราก็ไม่กล้าเข้าใกล้มา เรียบร้อย ประมาณ สามเม็ดนะน่าจะร่วงครับ อืม โอ้โหกระทะเต็มเต็ม เรียบร้อย สักสามเม็ดน่ะ สามเม็ดน่ะตายแน่นอนนะครับไม่ไม่น่าจะเกินนั้นนะครับ สำหรับเกาะสองนะ บวกกันอยู่แจมเลยครับ อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> มันบั๊กอ่ะตัวนี้มันบั๊กอยู่ พันยาก่อนครับ ต้องเล่นโล่งๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้เล่น Desert เฮ้ยไม่ขึ้นนะ ไม่ค่อยเดี๋ยวต้องไปซ้อม Desert มาใหม่แล้วโอ้โหเต็มหัวเลย <laughs> ต้องปองปองไปฝึกมาละ เดี๋ยวนี้มีแต่คนเก่งๆนะครับเกม ถ้าเราไม่ฝึกซ้อมอยู่บ่อยๆอ่ะ ยิงใครไม่ได้แน่นอน อืมติดบั๊กตรงเนี้ย มาเลย สามเม็ดล่วง ไปละ ยิงกดลงไม่ได้นะ เดี๋ยวลงเอ่อผมจะลองกระบอกเดียวให้ดูนะครับ การสับกระบอกเดียวก็คล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วแล้วแต่คนถนัดนะครับ จะสับ จะสับแล้วกดปุ่มเปลี่ยนปืน หรือว่าจะสับแล้วไปสับมีดก็ได้นะครับ ก็ก็ก็ เพื่อนๆถนัดตรงไหนก็ลองดูเนี่ยอันเนี้ย สับแล้วเปลี่ยนมีดนะครับ สับแล้วเปลี่ยนมีด สับแล้วเปลี่ยนมีด สับแล้วเปลี่ยนมีดนะครับ มันก็จะเล่นยากเล่นยากหน่อยนะครับ ไม่เหมือนสองกระบอกนะ เราสับได้เรื่อยๆนะครับ แต่กระบอกเดียวก็คือ ยิงแล้วก็เปลี่ยนมีด ลูกซองเต็มหัว ไปกัน เรียบร้อย กระบอกเดียวนี่จะช้าหน่อยครับ เลือดมันเหลือน้อยแล้วตัวเนี้ย ก็ จะเลือกยิงแล้วก็กด ปุ่มสับปืนก็ได้ หรือว่าจะเลือกยิงแล้วก็กดมีดแล้วก็มาสับ กดปืนใหม่นะครับ ก็ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของตัวเองนะครับ ส่วนผมผมก็ <laughs> แล้วแต่โอกาสเลยนะ บางครั้งก็ ก็เปลี่ยนเป็นมีดนะครับ บางครั้งก็เปลี่ยนเป็นปุ่มสับปืนนะครับ แต่ถ้ามีสองกระบอกนะครับ ผมจะใช้เป็นปุ่มสับปืนนะครับออกมาแล้ว แต่ถ้ามีกระบอกเดียวผมจะ เปลี่ยนเป็นมีดนะครับ กดที่ปุ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นมีดเลยครับ โดนโถมเลยครับเนี่ย ไม่อยู่แล้ว โอ้โหมันจึงงัดลูกซองอะไรสูงแท้ ไม่รอดอะผมว่า เรียบร้อย โดนมันฆ่าสองครั้งแล้วตอนเนี้ย ไม่โดนนะ ก็ถูกไม่ถูกก็ลอง สับไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการเล่นทีมมันก็เป็นการสร้าง damage ที่ดีนะครับ มาดูกันครับ ยิงลมคมกริบ ต้องต้องเดี๋ยวต้องไปฝึก research มาแล้วครับ ไม่ไหวสู้เขาไม่ได้เลย เออตายอีกแล้ว ยิงฟรีเลยตอนนั้น เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีเทคนิคดีๆนะครับก็ช่วยแนะนำผมได้นะครับผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเลยนะ ห่างหายจากเกม ฟรีไฟ ไปนานมากครับ มีเทคนิค อ่าอยากเล่น Desert ให้เก่งๆผมยิง Desert ไม่ค่อยโดนเลยไม่รู้เป็นไร โอ้โห โดนลูกซองยัดอีกแล้ว เดี๋ยวต้องไปฝึก Desert แล้ว ไอตัวนี้มันจะกระโดดนี้มันกระโดดโดนห่วงยาง โอ้ ยิงทะลุมาได้ไงอะ ขนาดว่าเอามีดมาบังแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้าแคนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวก็จะมี คน test clan ให้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ